นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกันห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันสวยสู้กันเหมือนอายและน้อง
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ขายหอมแดงขายกระเทียมมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วคุณพ่อบ้านแม่เรือนอยากจะได้หอมแดงหรือจะเป็นกระเทียมก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเรามาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายหอมแดงขายกระเทียมมาแล้วครับมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆสะอาดปลอดภัยเก็บเอาไว้ได้นานนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคม จะขอพักแม่แอวกลม ด้วยลม ของหนุ่มบ้านนา